เป็นน้ำท่วมในพื้นที่
ครับ
สาม หมู่บ้าน ชาวบ้านอำเภอเทพารักษ์จังหวัดนครราชสีมาค่ะ ร่วม หกสิบ หลังคาเรือนนะคะ เดือดร้อนอย่างหนักทีเดียว ทางเจ้าหน้าที่ระดมส่งข้าวส่งน้ำช่วยเหลือผู้ประสบภัย และก็ผู้ป่วยติดเตียงพร้อมฟื้นฟูทำความสะอาดค่ะ ผลจากพายุโนอึลนะคะ ก็ทำให้ฝนตกหนักน้ำท่วมหลายพื้นที่ของตำบล ในอำเภอเทพารักษ์จังหวัดนครราชสีมา โดยเฉพาะที่บ้านมะค่างาม แล้วก็บ้านห้วยน้ำเค็ม ตำบลปรึงปรือนะคะ กับบ้านไทยสามัคคี ตำบลหนองแวง อำเภอเทพารักษ์ รวมแล้วก็กว่า หกสิบ หลังคาเรือนได้รับความเดือดร้อนหนักทีเดียว ในอำเภอเทพารักษ์ค่ะ ต้องระดมความช่วยเหลือจากหน่วยงานภาครัฐ ทั้งป่าไม้นะคะ เจ้าหน้าที่ตำรวจ ผู้นำชุมชน ชุดรักษาความปลอดภัยของหมู่บ้าน แล้วก็อาสาสมัครกู้ภัย มูลนิธิพุทธธรรม สามหนึ่ง นครราชสีมา เข้าไปให้ความช่วยเหลือเป็นการด่วนค่ะ
โดยได้ช่วยกันลำเลียงน้ำและอาหารนะครับ น้ำสะอาดเนี่ยแล้วก็อาหารลงเรือท้องแบนเข้าไปส่งให้กับผู้ป่วยติดเตียง แล้วก็ผู้ประสบภัยที่ถูกน้ำท่วมเข้าบ้านนะครับ ไม่สามารถสัญจรออกมาได้ ซึ่งก็มีบ้านหลายหลังนะครับ ที่เป็นบ้านชั้นเดียวถูกน้ำเอ่อเข้าท่วมภายในจนข้าวของในครัวเรือนเสียหายอย่างหนัก ส่วนจุดไหนที่น้ำลดลงแล้วนะครับ ก็จะช่วยกันทำฉีดล้าง เอ่อ ทำความสะอาด ล้างคราบดินแล้วก็คราบสกปรกที่มากับน้ำให้กับชาวบ้านด้วยเพื่อช่วยบรรเทาทุกข์แล้วก็ให้กำลังใจให้ชาวบ้านที่ประสบภัย โดยผู้ที่ประสงค์จะช่วยเหลือสามารถบริจาคอาหารและก็น้ำดื่มสะอาด หรือเครื่องใช้ที่จำเป็นในการยังชีพส่งเป็นแรงใจให้ไปช่วยเหลือเยียวยาชาวบ้านอำเภอเทพารักษ์จังหวัดนครราชสีมาที่ประสบความเดือดร้อนอยู่ในขณะนี้ได้นะครับ ก็ไปได้ที่ว่าการอำเภอเทพารักษ์นะครับ ประสานทางโทรศัพท์ก็ได้นะครับ